เรื่องเล่า เต่ากับกระต่ายผจญภัยในป่าหรรษา กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ที่เงียบสงบ ถ้าไม่นับเสียงกระต่ายซุบซิบเรื่องแครอท มีคู่หูไม่ธรรมดาเต่า ต้วมเตี้ยม ผู้เดินช้าเหมือนอินเทอร์เน็ตฟรี และกระต่าย ต่ายไว ผู้เร็วทันใจเหมือนมือถือใหม่ที่ยังไม่มีแอปหนักๆ ทั้งสองตัดสินใจออกเดินทางสู่ภูเขาแห่งขุมทรัพย์ ซึ่งร่ำลือกันว่ามีสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในโลก จุดเริ่มต้นที่เกือบจะจบตั้งแต่แรก กระต่ายต่ายไวเอ่ยขึ้นตอนเช้าวันหนึ่ง เต่า ไปผจญภัยกันเถอะ ไปหาขุมทรัพย์กัน เต่าต้วมเตี้ยมเงยหน้าจากก้อนหญ้าที่กำลังเคี้ยวอย่างอ้อยอิง อืม ฟังดูน่าสนใจ แต่ข้าจะไปถึงก่อนพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าเนี่ย กระต่ายกลอกตา เจ้าคิดเยอะเกินไป เดี๋ยวข้าเข็นเจ้าเองก็ได้ ความวุ่นวายแรก หลงป่าเพราะ GPS กระต่าย ทั้งคู่เดินทางกันด้วยความกระตือรือร้น จริงๆ แล้วแค่กระต่ายกระตือและเต่าก็เรื่อยเปื่อย ทางไหนไปภูเขา กระต่ายถามเสียงดัง เต่าหยิบใบไม้ขึ้นมาดูเหมือนกำลังอ่านแผนที่ ข้าคิดว่า อาจจะทางนี้ ต่ายไวขำจนตัวโยน เต่าเอ๋ย ใบไม้นั่นมันอาหารเช้าไม่ใช่แผนที่ อุปสรรคสุดป่วน ชาวบ้านจิ้งจอก ระหว่างทางกระต่ายต่ายไวหิวจัดจึงกระโดดไปฉกแครอทในสวนของจิ้งจอก เจ้ากระต่าย เอาแครอทข้าคืนมา จิ้งจอกวิ่งไล่พร้อมตะโกนดังลั่น เต่าต้วมเตี้ยมถึงกับถอนหายใจ เจ้าอีกแล้ว ช่วยไม่ได้ต้องใช้แผนลับแล้ว เต่าแกล้งล้มทับก้อนหินตรงหน้าทำให้จิ้งจอกสะดุดล้มข้าวของกระจาย กระต่ายต่ายไวหัวเราะลั่น เต่าเจ้าเก่งกว่าที่คิดนะ ข้าจะเรียกเจ้าว่า นักล้มแห่งป่า ตั้งแต่วันนี้ แม่น้ำสายใหญ่และการช่วยเหลือที่ผิดคาด เมื่อถึงแม่น้ำกระต่ายทำหน้าเศร้า ข้าว่ายน้ำไม่เป็น ทำยังไงดี เต่ายิ้มมุมปาก ช้ามากจนเหมือนกล้องสโลโมชั่น ขึ้นหลังข้าสิข้าจะว่ายพาเจ้าไป แต่เมื่อกระต่ายขึ้นหลังเต่าน้ำหนักทำให้เต่าแทบจม เจ้ากระต่ายเจ้าน้ำหนักแครอทหรือขนมาเองกันแน่ กระต่ายหัวเราะพร้อมโบกมือให้ปลาในน้ำ ถ้าข้าตกน้ำข้าจะขอให้ปลาพาขึ้นฝั่ง ขุมทรัพย์และบทสรุป ทั้งคู่มาถึงภูเขาแห่งขุมทรัพย์ แต่แทนที่จะเจอทองคำกลับพบกระจกบานเล็กพร้อมข้อความว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือการหัวเราะและแบ่งปันความสุขระหว่างทาง กระต่ายพูดติดตลก เจ้าหมายความว่าแครอทที่ข้าขโมยมานั่นแหละคือสมบัติ เต่ายิ้มอย่างช้าๆ ข้าคิดว่ามันคือการเดินทางกับเจ้า เจ้าเป็นกระต่ายที่ตลกที่สุดที่ข้าเคยเจอ เอาจริงๆ ก็เป็นกระต่ายเดียวที่ข้าเจอด้วย ทั้งคู่หัวเราะพร้อมสัญญาว่าจะออกผจญภัยกันอีก ถ้าชอบนิทานหรรษาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม จบบริบูรณ์